สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Tip รายการที่จะพาทุกท่านไปล้วงทุกความลับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงนั่นเองครับ ในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีการกินอย่างไร ให้มีความสุข แต่ก็ยังสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้นั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
การควบคุมน้ำหนักด้วย Ketogenic การกินอาหาร Ketogenic นั้น คือการกินอาหารแล้วทำให้ร่างกายมีการสลายไขมันมาใช้ เมื่อเรากินอาหารที่มีข้าว แป้ง น้ำตาล หรือคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่ต่ำมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายจะรู้สึกว่าขณะนี้ไม่มีน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย รู้สึกเหมือนกับการอดอาหาร ร่างกายจึงไปสลายไขมันทำให้เกิดสารที่เรียกว่าคีโตน เราจึงเรียกอาหารเหล่านี้ว่า ketogenic diet อาหารสำหรับการกิน ketogenic เนื้อสัตว์ทุกชนิดที่ติดมันน้อย เช่น เครื่องใน อาหารทะเล เบคอน ไข่ ซึ่งกินเป็นหลักได้เลย ไขมันดี เช่น น้ำมันจากพืช น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว ปลาแซลมอน อะโวคาโด ถั่วอัลมอนด์ แมคคาเดเมีย พิสตาชิโอ ผัก เช่น ผักใบเขียวทุกชนิด มะเขือเทศ มะเขือยาว กะหล่ำดอก บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งเราควรหลีกเลี่ยงผักกินหัวกินราก เช่น แครอท ฟักทอง เผือก และมันทั้งหลาย ผลิตภัณฑ์นม เช่น ชีสทุกชนิด เนย ห้ามมาการีน ครีมชีส ครีม วิปครีม เครื่องดื่ม เช่น นมอัลมอนด์ ชา กาแฟ ที่ใส่ครีมแทนนม น้ำโซดา น้ำมะนาว ผลไม้ เช่น เนื้อมะพร้าว มะนาว เลมอน มะกอก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่จำกัดปริมาณ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงและจำกัดปริมาณ อาหารแปรรูป เช่น ลูกชิ้นและไส้กรอก อาหารชุบแป้งทอด หรืออาหารที่มีไขมันทรานส์ อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เช่น ธัญพืช แป้ง ข้าวสาลี ขนมปัง แป้ง พาสต้า ข้าว กราโนล่า และซีเรียล อาหารหวานและสารให้ความหวาน เช่น น้ำผึ้ง น้ำตาล น้ำอัดลม น้ำเชื่อม และน้ำผลไม้ แอลกอฮอล์ เช่น ไวน์หวาน เบียร์ และค็อกเทล พืชตระกูลถั่ว เช่น ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาว และถั่วลิสง ผลไม้ เช่น กล้วย สับปะรด มะละกอ แอปเปิ้ล ส้ม องุ่น มะม่วง ส้มจีน ผลไม้อบแห้ง ข้าวโพด เป็นต้น สัดส่วนการกินแบบ ketogenic diet คาร์โบไฮเดรต 5-10% หรือประมาณ 20-50 กรัมต่อวัน โปรตีน 16-20% ต่อวัน ไขมันดี 70-80% ต่อวัน ข้อควรระวังในการกิน ketogenic ในช่วงแรกของการกิน ketogenic อาจทำให้มีอาการอ่อนเพลีย ไม่กระฉับกระเฉง คลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ และท้องผูกได้ ส่วนใหญ่อาการเหล่านี้จะดีขึ้นหลังกินอาหาร ketogenic ไป 1 สัปดาห์ ระมัดระวังการกินอาหารที่มีไขมันหรือเนื้อสัตว์ติดมันมากเกินไป เพราะจะทำให้ระดับไขมันเลวสูงขึ้น การจะกิน ketogenic จะต้องได้รับวิตามินและเกลือแร่เสริม เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม เป็นต้น เพราะอาจได้รับจากอาหารที่กินเข้าไปไม่เพียงพอ การกิน ketogenic จะทำให้ร่างกายเสียน้ำเป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นจะต้องดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรต่อวัน กลุ่มคนที่ไม่ควรใช้วิธีการควบคุมน้ำหนักแบบ ketogenic ผู้ป่วยเบาหวานที่กำลังกินยาลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือชนิดที่ต้องรับอินซูลิน เนื่องจากมีโอกาสเกิดปัญหาระดับน้ำตาลสูงหรือต่ำได้มากขึ้น ผู้ที่มีภาวะไตเสื่อมอาจต้องระวังการกินโปรตีนมากเกินไปจากการกิน ketogenic เพราะจะทำให้ไตเสื่อมมากขึ้นได้ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ เนื่องจากตับมีหน้าที่เปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน ทำให้ตับทำงานหนักขึ้น กลุ่มที่มีปัญหาในการเผาผลาญไขมัน และคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขมันในเลือดสูง แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนกิน ketogenic
และนี่นะครับก็คือวิธีการรับประทานอาหารง่ายๆ ที่ทำให้เรานั้นได้สามารถที่จะทานอาหารอย่างอร่อยควบคุมน้ำหนักรวมถึงมีสุขภาพที่ดีตามไปด้วยนั่นเองครับส่วนในช่วงถัดมานะครับเราจะมาพูดคุยเจาะลึกเกี่ยวกับโรคของออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ของมนุษย์เงินเดือนหลายๆ คนนั้น ที่จะต้องมีการนั่งทำงานอยู่ในท่าเดิมๆซ้ำๆตลอดทั้งวัน 8 ชั่วโมงนะครับซึ่งต้องก่อให้เกิดนะครับในเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามมานั่นเองครับซึ่งก็คือโรคของออฟฟิศซินโดรมนั่นเองครับส่วนโรคของออฟฟิศซินโดรมนั้นจะเกิดขึ้นในกลุ่มอาชีพอื่นๆได้หรือไม่ หรือว่า จะมีการรักษายังไงนั้น ผู้ที่ให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะครับ ต้องไปคุยกับคนนี้เลยครับ คุณเบญจมาศบุญจันทร์หัวหน้าแผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนั่นเองครับ พี่เบนครับ ในส่วนของโรคออฟฟิศซินโดรมครับก่อนที่จะไปสู่กระบวนการรักษาครับ โรคออฟฟิศซินโดรมมันคือโรคยังไงครับพี่เบน
พูดถึงโรคของออฟฟิศซินโดรมนะคะ อันนี้เป็นโรคที่ยอดฮิตนะคะ ที่เป็นกันได้พบได้ทุกช่วงทุกวัยนะคะ ในตอนนี้ตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ วัยทำงานแล้วก็วัยผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจะเจอได้บ่อยในวัยทำงานนะคะ จะเกิดจาก พนักงานออฟฟิศนะคะ ที่ทำงานคอมพิวเตอร์ หรือว่านั่งอยู่ท่าเดิมนานๆอะไรแบบนี้ค่ะ ซ้ำๆเดิมๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในวัยรุ่นนะคะ ที่มีการใช้โทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าน้องๆที่กำลังเรียนหนังสือ มีการนั่งเรียนหนังสือนะคะเป็นเวลานานนะคะอันนี้ก็จะทำให้มีอาการปวดของบริเวณบ่าคอนะคะ
ครับ
แล้วก็สะบักหลัง สะโพกเข่าเท้าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีอาการ หรือว่าในรายที่เป็นมากๆหน่อยก็จะเริ่มมีอาการปวดจนมีอาการชาของแขนและก็ขานะคะ ร่วมกับมีอาการปวดร้าวขึ้นศีรษะ หรือว่าที่เป็นกันเยอะๆก็คือไมเกรนนะคะ อันนี้ก็เกิดจากออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันนะคะ
สรุปแล้วก็คือเป็นวงจรแผงหลังทั้งระบบเลยใช่ไหมครับที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมและในเคสของคนที่เขาไม่ได้ทำงานออฟฟิศครับหมายถึงว่าคนที่เขาทำงาน
ใช่ค่ะ
outdoor บ้างหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไร่ชาวนาครับตัวนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้ไหมครับ
ก็จะเกิดได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานหรือว่าพฤติกรรม หรือว่าอย่างเช่นในนักกีฬาบางประเภท อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเกิดจากเหมือนท่าทางซ้ำๆเดิมๆนานๆ หรือว่าอาชีพอื่นที่หลากหลายขึ้น อย่างเช่นเหมือนคุณหมอที่เจอกันได้ก็ในคุณหมอห้องผ่าตัดคุณหมอทันตกรรม
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ในท่าทางกิริยาบถที่เดิมๆอะค่ะ ซ้ำๆก็จะมีอาการเป็นเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันนะคะเนาะ
ก็คือออฟฟิศซินโดรมเนี่ยพูดง่ายๆไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะพนักงานออฟฟิศอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับยังรวมไปถึงอาชีพอื่นๆรวมไปถึงทุกกลุ่มวัยเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นได้กันเหมือนกันหมดถูกต้องไหมครับ
ค่ะ เป็นได้เหมือนกันหมดค่ะซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นได้เด่นชัดก็คือวัยรุ่นที่ใช้มือถือแท็บเล็ตหรือว่าโซเชียลนานๆ รวมไปถึงคนสูงอายุตอนนี้ที่นิยมใช้กันเยอะมาก แล้วก็เล่นโทรศัพท์ทั้งวันแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะส่งผลให้เป็นออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันค่ะ
ครับเบื้องต้นเนี่ยเราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงครับว่าเรามีภาวะเสี่ยงแล้วที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมครับ
ออฟฟิศซินโดรมส่วนมากหลักๆก็คือจะมีปัญหาบริเวณ กระดูกสันหลังบริเวณสะบักกล้ามเนื้อตรงบริเวณสะบักอะค่ะคือเหมือนพอเราก้มนานๆสะบักมันเหมือนที่เขาเรียกสะบักจมอะค่ะก็คือสะบักมันจะโดนยืดไปเยอะๆจะมีปวดกลางกระดูกหรือว่าปวดบริเวณไหล่ปวดบริเวณบ่าคอแบบนี้ค่ะบางคนก็จะมีปวดร้าวขึ้นศีรษะปวดแล้วก็ชาร้าวลงแขนอันนี้คือ ให้เราพึงระลึกว่าอันนี้คือโรคของออฟฟิศซินโดรมก็คือมีอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณนี้แล้วนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีเจ็บแน่นบริเวณหน้าอกเพราะว่าท่าทางที่นั่งก้มแล้วกล้ามเนื้อมันเกร็งด้านหน้าค่ะเยอะเกินไปทำให้กล้ามเนื้อขาดเลือดนะคะมันก็จะมีอาการปวดแน่นหน้าอกซึ่งบางคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่ามันจะคล้ายๆกันนะคะแต่จริงๆแล้วอาจจะเกิดจากการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อหน้าอกที่มากเกินไปแล้วก็มีอาการชาร้าวลงแขนได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมเหมือนกันค่ะคือถ้าเราเริ่มมีอาการพวกนี้ค่ะให้เราเริ่มมาหาหมอนะคะหรือว่าทำกายภาพบำบัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม แล้วในศาสตร์ของกายภาพบำบัดเราจะนำมารักษาโรคออฟฟิศซินโดรมได้ยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของกายภาพบำบัดนะคะการรักษาออฟฟิศซินโดรมนี้นะคะก็คือจะเริ่มตั้งแต่การตรวจ alignment ร่างกายนะคะว่าเรามีความผิดปกติของโครงสร้างของร่างกายตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็มาจัดก็คืออย่างเช่น สมมติว่าเรานั่งบางคนนี่ส่วนมากเลยก็คือจะนั่งแบบนี้ค่ะ
นั่งหลังค่อม
ถ้าเห็นใช่นั่งแบบนี้ก็คือไหล่ห่อหลังค่อม ตรงขาอะไรแบบนี้ค่ะก็จะไม่ได้อยู่ใน alignment ปกติคือเราต้องจัดให้คนไข้ก่อนก็คือให้คนไข้ยืดตัวตรงนะคะไหล่ก็คือให้ผายอะค่ะศีรษะก็คือตรงหรือว่าเราจะสังเกตหรือว่าเราจะปรับตัวเองได้ก็คือต้องยืดนะคะแล้วก็ดันเอาคางมาชิดอกนิดนึงอะค่ะอันนี้คือ alignment ของปกติของกระดูกอะค่ะแล้วก็โครงสร้างของร่างกายนะคะก็คืออันนี้เป็นท่าที่ตรวจเบื้องต้นเลยค่ะให้เราทำดูว่าสมมติว่าเราอยู่แบบนี้เราคิดว่าเราอันนี้คือปกติของเราเราจะชินนะคะแต่ให้เรายืดขึ้นมานิดนึงนะคะยืดหลังยืดสะบักแบบนี้ค่ะอันนี้คือจะฝืนตัวเองมากทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อที่เรานั่งอยู่ปกตินั่นคือท่าที่ผิดหรือว่าท่าที่มันจะทำให้เกิดการปวดหรือว่าการบาดเจ็บได้อะค่ะอันนี้คือเราต้องปรับตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะหรือในคนที่มีปัญหาหรือว่าบาดเจ็บแล้วอันนี้ค่ะการทางกายภาพบำบัดก็คือเราจะให้การออกกำลังกายเพื่อการรักษานะคะหรือว่าการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดอย่างเช่นอัลตราซาวด์นะคะมันจะไปช่วยคลายกล้ามเนื้อเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อหรือว่าจะเป็นติดกระตุ้นไฟหรือว่า
ครับ อืม
เพื่อลดปวดของกล้ามเนื้อค่ะการปวดหรือว่าการบาดเจ็บเพื่อให้มันหายไวขึ้นนะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนที่นี่ก็จะมีเลเซอร์ตัวเลเซอร์ก็จะไปช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดแล้วก็ลงถึงกล้ามเนื้อชั้นลึกอะไรแบบนี้ค่ะ จะมีเครื่องมือที่หลากหลายเหมือนของกายภาพที่อบจ.หรือว่าจะเป็นตัว shock wave อันนี้ก็คือใช้ในกล้ามเนื้อของผู้ที่มีปัญหาที่เรื้อรังอะค่ะออฟฟิศซินโดรมที่เขาเรียกว่าเรื้อรังก็คือเหมือนเป็น
ครับ
มันเป็นก้อนแข็งอยู่นานๆอาจจะเป็นก้อนของกล้ามเนื้อที่มันตึงตัวมากเกินไปอะค่ะหรือว่าไปกดยืดหรือว่าเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายไปแล้วมันไม่ดีขึ้นอันนี้เราก็จะช่วยตัว
มีหินปูนมีพังผืดใช่ไหมครับ อ๋อ
shock wave อะค่ะเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกิดความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะการรักษาที่มันจะถาวรนะคะสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเราเกิดเป็นออฟฟิศซินโดรมจากท่านั่งอย่างเช่นเรานั่งทำงานนะคะเรานั่งหลัง ค่อมไม่มีที่วางมืออะไรแบบนี้ค่ะเท้าก็แบบลอยอยู่หรือว่าเขย่งเท้าอยู่ตลอดเวลาหรือว่าหลังเราไม่มีพนักพิงมันเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปวดถาวร <laughs> คือปวดแบบนี้อยู่เรื่อยๆถึงเราจะทำกายภาพถึงเราจะนวดเราจะกินยายังไงเรากลับไปใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าท่าทางเหมือนเดิมเราก็จะกลับมาปวดอีกรอบนึงอะค่ะอันนี้เราก็ต้องไปปรับตั้งแต่ที่ทำงานเราหรือว่าดูกิริยาบถท่าทางของเราอย่างเช่นหาที่รองเท้าอะค่ะที่มันเป็นสเต็ปมาวางที่เท้าหรือว่าใช้หมอนนะคะดันที่หลังเก้าอี้ก็ควรมีพนักพิงมีที่รองแขนนะคะแล้วก็ใช้หมอนดันที่หลังเพื่อให้หลังเรามันตรงขึ้น
อื ม ครับ
ที่วางเมาส์ก็ควรจะเป็นที่โต๊ะคอมอะค่ะก็จะอาจจะมีที่วางมือนะคะ
ครับ ก็คือจะต้องมีเหมือนอะไรนูนๆขึ้นมาเพื่อรองข้อมือถูกต้องไหมครับ
ระดับ ใช่แล้วก็เป็นวางที่แขนนะคะคือต้องอยู่ในท่านี้ใช่ค่ะ
อ๋อนี้ด้วย
ต้องอยู่ในท่าแบบนี้ค่ะเขาคือข้อศอกเราจะอยู่กับขนาดลำตัวนะคะ
อืม ครับ
งอข้อศอก90องศาค่ะแขนนะวางแบบนี้แล้วก็มีที่รองแขนนิดนึงอะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ระดับของหน้าจอคอมก็คือให้อยู่ในระดับสายตาค่ะที่มองไปแล้วคือเห็นที่ขอบ ของคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กมันจะอยู่ในระดับสายตาพอดีอันนี้ก็จะทำให้ท่าทางของเรามันถูกต้องแล้วก็ลดการบาดเจ็บจากการทำงานค่ะ
ครับ และนี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นความรู้นะครับครบถ้วนของโรคออฟฟิศซินโดรมแล้วก็การรักษาผ่านทางระบบของกายภาพบำบัดนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าครบถ้วนมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณพี่เบนมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับและในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาติดตามในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับและในวันนี้ผมณัฐวุฒิ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขันธพลแล้วก็พี่เบนนะครับคุณเบญจมาศบุญจันทร์หัวหน้าแผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต รับผู้ประกันตน บัตรประกันสังคม สามารถเลือกหรือเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต เป็นสถานพยาบาลหลักได้แล้ววันนี้ถึง 31 มีนาคม 2564 โดยสิทธิพิเศษที่ได้รับ ห้องพักคู่พิเศษ โดยไม่มีส่วนเกิน บริการคลินิกนอกเวลา โดยแพทย์เฉพาะทาง โปรแกรมตรวจสุขภาพฟรีสำหรับผู้ประกันตน หากประชาชนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานพยาบาล หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามได้ที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตโทร 076 358 888 สายด่วน 1131 ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ตร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.ลงพื้นที่รณรงค์ป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลายและคัดกรองโควิด -19 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ตร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.ลงพื้นที่รณรงค์ป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลายและคัดกรองโควิด -19 ในแรงงานต่างด้าวเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือโรคชิกุนกุนย่าเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายสำรวจและกำจัดภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้แจกแผ่นพับและแจกทรายอเบตเพื่อให้ชุมชนปลอดลูกน้ำยุงลายประชาชนปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกรวมถึงลงพื้นที่คัดกรองโควิด -19 ในแรงงานต่างด้าวในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตณชุมชนปลากระตักพัฒนาซอยวานิช2ซอยโรงกลึงซอยศรีเสนา1ซอยศรีเสนา2และซอยศรีเสนา3